เพราะมันชื้นอ่ะ
ไม่เป็นไร
เปิดหน้าได้ยัง
อย่าเปิดเอ่อจุดเลยหนูจุดก่อน ล้างนะครับ ผมเกาะน้ำฝาครับไม่มีใครเห็นนะครับ ผมเกาะฝาน้ำน้ำไม่มี
สวัสดีครับ
นี่มันล้างจริงๆเลยนะ
นะครับผม
ใส่ไปแล้วมั้งไม่เอาหรือว่า
เดี๋ยวก่อนนะลูก
เอาหรอ
หืม
ทำไง
โบกเลย
มันไม่มีอะไรอ่ะเอามันไปยังไง
มีน้ำป่ะน่ะ
ไม่มีอะไร
โบกโบกให้หมดที่หนูโบกให้หมด ไปโบกให้หมดเลย ไม่ต้องไปกลัว ตีพึ่งไปกลัวอย่างนั้นน่ะทำไมเอ้า
มันตกใส่มืออ่ะ
โบกให้หมดเลย ตัดเอาไอ้เกไอ้นั้นมาเฉพาะตรงกิ้งวะน่ะ มีดมีดอยู่ที่ถังอ่ะ ตัดมาเลย
แล้วพ่อไม่มาตัดแต่นี่
ไปตัดหนูตัวสูง ไม่ต้องไปกลัว พอแล้ว ไม่ต่อยแล้วเอาเอาครบไว้นี่
แป๊ะเขาก็มาแป๊ะหน่อยอันนี้มันไม่ติดละ
ติดแล้วลูกไปเถอะตัดเลย ตัดเอาตรงไอ้ก้อนหัวหน้ามาอย่างเดียวเอาขี้ผึ้งมาลูก ไม่ต้องเอาถังขึ้นไปหรอก ตัดเอามือจับแล้วก็ตัด
มือใหม่ครับ
เอาน้ำออกมาเฉย
เออ ตัดเลย นั่นแหละตัดตัด ตัดลงมายาวๆอะไม่ต้องเอารังออกมาหรอก
เอาควันมาหน่อยนึง
โอ้
พ่อมาดูตัวฝั่งนี้ดิมันเกาะไปกระจุกแมวดินี่
อ่ะ ชีวิตช้างนะครับผม
นี่ลองดูบ้างไหมนะ
อืมไอ้หนูเมื่อไหร่จะตีพึ่งเป็นนะหนูโตพึ่งอย่างเงี้ยไปเจอต่ำๆนี่หนูอยากกินทำไงไปซื้อเขาเหรอเมื่อก่อนพ่อก็อย่างนี้แหละไปกับแม่แม่ยูตูดใส่เลยย่า
ยาเถื่อนนะเออเออเออร้อน
ขนาดย่าเป็นผู้หญิงยังตีเป็นเลย
อืม
นะครับโบกๆแล้วก็ตัดออกมาโอ้โห
ล่างอยู่นานจัดครับ
อย่างกับเตาถ่าน หลังนี้ก็ก่อประมาณสักสองเดือน ประมาณนั่นแหละสองเดือนหรือเดือนครึ่งเกือบสองเดือนนะครับ ไม่มีอาหารนะครับผมอายุเข้าก็เลยไม่ทำไม่เสริมแล้ว ตัดเอามาทำที่พึ่งลูกข้างข้างบนอย่างเดียวนะเอื้อมตัดเอาไม่ต้องเอาถังขึ้นไป
แค่ก้อนหัวน้ำตรงเนี้ยนะ
เออเอออ่าน่ะตัดลงมา เออ นั่นแหละ เอาแค่นั้นแหละพอ
เออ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 
ใส่ถังไป
เห็นนะ
เออเอาออกมา
เฮ้ยตัดมาทำไมนะ
เอามาทำที่พึ่ง
แล้วลังทำไม่ได้ไง
เอาครบ หิ้วครบไปด้วย เดี๋ยวไปใช้รังใหญ่
อ่า
ไปครับผม เดี๋ยวไปรุ่นรังใหญ่อีกรังหนึง
ไม่มีอะไรเลย
ต้องให้คุมหน้ากากนะครับ
ยังมีตัวอยู่นะครับ ยังไม่ล้าง ไปครับ เดี๋ยวไปดูอีกหลัง ขอจบคลิปกันนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ